อาก้อนจะกินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้เลือกย่ามงามดี
อืม
อาสู้เข่าเล่าขวนผูกคอต่อแขนแล้วจึงกินข้าวกินน้ำ
เออทราบกับเขา
อืม
อ่าเอาบัดนี้ยกผ้าขวัญมาบัดนี้
แล้ว
ยกมาพร้อมแล้วเด้นี่
มาพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เอาบัดนี้เซินสู่ขวัญสลาลา
มีแห้งสู่บ่นอกกู
สู้เขา
เรายังไม่ทันได้เปิดประตูอยู่วะนี่แม่
กุญแจเสียพะนะว่า
เฮ้อสีส
เออแผนกีแม่ครัวเด้อแม่ครัว
เออย่ำให้ก็ดี
เอาลืมไปสนองว่าหันกระได
อืม
เออสีเขาสีน้ำมันแล้วก็ฟ้าวมาไว้เด้อหอมสะระเนหอมบัวมะหันมาซอยไว้เส้นสิแกงใส่ปลามุ่นน่ะแช่น้ำไว้พร้อมบัดย่ามแกงจ้ำขิมบุบใส่หม้อปฏิซ้ำแกงลวดให้กันกินสะละลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวนสะละลา
ขี้ไล่ปนังกสังกาเป็นแม่ขั้วแท้เป็นจังเป็นมันที่แกงตะปูสามมันตัวสู้กูกินเฮ้ยสีส
เออปลาคอสิแกงเด้อปลาคอน่ะนะขัวเก็ดให้มันละเอียดซะก่อนเด้อจังแกงเอาอย่ามันฆ่าข้อเพิ่นนั่นดอกเพิ่นสิเว้าพื้นท่านคนเฮาว่าบ่เรียกบ่ลอยเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ี ฟังมันเว้าจังกูบ่มีเขียวยำนี่แม่เฮ้ยสีส
เออน้ำปูน้ำปลาเด้อน้ำปูน้ำปลาแต่แม่ครัวฟ้าไปหามาไว้แน่อาขั้นเด็กมาแต่เขาสิปิดตึกสะละลาเอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ี โอ้ยน้ำป่ายังบ่ทันได้หาอยู่วันนี้เฮ้ยสีส
เออีแผนกเครื่องสมมาน่ะเด้อโกมวยเอ้ยหาเตรียมไว้แน่อาสนะหัวใหญ่ๆเออผ้าสลุงตรงงามงามสินไหมหยิบตรงไว้พร้อมผ้าแพร่มันเล่นซึ่งพร้อมเด้อหาประท่านกับผ้าฮีมอนมุนละมันฝ่ามันฟังได้เห็นจังไหนบ่เป็นแล้วเนาะมันจ่อมันจันเอามาเดี๋ยวเซินสู่ขวัญสละลา
มือ เบิ่งกูเลยทิศ
อาณาพิจารณาให้ดอก
เฮ้ยสีส
เด็กน้อยซุ่มดมกระป๋องนั่นเด้อ
ี
ใช่ล่ะ
อย่ามาหาดมแถวนี้เด้อ
ใช่ล่ะ
อายแขกบ้านแขกเมืองพันเนี่ย
เออแมน
คนสิมาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีหูมีตา
อ่า
มันเบิดสมัยดมแล้วกระป๋องกันนะ
อืม เออ
คำเขาคุยเอามันจังตายไว้เอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้ก็ดีแต่บุญญาวานนะ
เนาะผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
เฮ้เก็บเอาหลุดดอดเอา
หลอดดูด
ตลอดดูดเอา เฮ้อสีส
เออแผนกีขางัวเด้อแผนกขางัว
อีกแล้ว
อ่าลุงโจ อาทิตย์ยงอาทิตย์เขมนั่นน่ะเฝ้าไปขาตามหน้าที่เจ้าของอย่าลืมเด้อรถแกน้ำเราไปยู่เอาข้าวน่ะไปขันข้อน้ำมีดปลาแหลมอย่าลืมเด้อเอาไปแท่งข้อเอออย่าลืมไปขางัวเอามีดประตูไปแท่งข้อบริษัทแตกได้ขางัวนะเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
อะไรมันต่ำไม่ข้าหลาวรถจัง อยู่สมบูลุงโจวันเนี่ย
เป็นหยัง
ไปเล่นสะพานขาวพุทธวันไม่พุ่นล่ะ ฮ่าส
เออีลุงโจเอ้ยลุงโจ
สี
เบิ่งให้มันทั่วมันเถิงเด้อบีมันนั่นเด้อ หากเขาไปเสี่ยงไม่ไปต้นกล้วยนะลืมของแซ่บปันกันกินอย่าปันกินกันเออสามสิบกีบขั้นเทหน้าเพียอ่อนเพียแก ของผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้เด้อสิของผู้ใหญ่บ้านน่ะนะเอามาแต่เซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้ เฮ้อสีส
อาส้มนั่นเฮ็ดหียังกันนะฮะ
อะไรล่ะ
ไต่ไปมองๆกันนั่นน่ะ
เฮ้ยยังล่ะ
อาส้มเด่นไฮโลสมว่า
ไหนล่ะ
งานสนิทกันเล่นไฮโล
เศร้าแม่
อย่าเล่นเรื่องงานนี่นะ
เศร้าเด้อ
งานพอกำนันเดี๋ยวน่ะ
แมน
เออ
เก่งอกเก่งใจเพิ่นได้ไหมเว้ย
เออ
เออ
เศร้าเอง
เศร้าเด้เศร้าเด้
เศร้า
อย่าให้ข่อยย่างไปนี่นะ
มันจับเด้
ขั้นข่อยย่างไปนี่
จับโหลด
ข่อยสิอดเล่นน้ำบ่ได้เนี่ย
ไว้
เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
หัวเข่าใหญ่มันอยู่ที่เจ้าสัน เฮ้อสีส
อาเสือเหียมเด้อเสือเหียม
ีมือ
พี่พี่ จะใส่อารมณ์พี่ ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเป็นหยังล่ะ
ๆอดเอา
มือหาหยังมาเหี่ยม
อ้าว
มือจะขั้วลิกูบ่นั่น
น่ะแน่
กูใจให้ก็เป็นได้เลยนี่ กูตั้งท่าสีอยู่นี่ก็จะเกิดไฟแล้วแม่ สิประกาศเทีเดียวก็แล้วตัวนี้ประกาศเอาประกาศเอา คิดพ่อย่ำแล้วก็ที่มาประกาศย่ำนั่น
เมื่อไรล่ะบัดนี้
มาตั้งกาตั้งให้มันเป็นผู้ใหญ่บ้านเสีย
บ่มีผู้คือนี่ล่ะ
ทุกอย่างทุกแนวพอท่านพร้อมจากอย่างจะแนวสิประกาศหาที่แตกยัง
เออ
ใจให้ก็เป็นเว้ย
เออน่ะเอา
เฮ้อสีสีมืด แม่ยังเอ๋
เอ้ย
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เราไม่ยัง
มาไอ
มาไอ้เสไหมนี่
เออแล้วมักไหม
โอ้ยอย่าเกลียดย้ำนะเว้ย
บ่ได้เว้าไอใส่เก่าได้ยังนี่
อุ้ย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 
โอ้ยกันเป็นห้ากันมันเพียงก็เพียงบ่ซื้อไม้แขนข้อให้เราโลด
กำลังหางบอยู่
เออสีสีมือนี้แม่นมือสันวันดีบีกับสามสิบจีบกันแท้น
ไว้
วาย
า
จะไปเพ้อน้ำเขาเจ้ล่ะ
จะไปว่าเขา
มันหิวนี่แหละล่ะ
โอ้ย
ญาติเจ้าบริษัทแตกเว้ย
ตาไล่ไปทั่วเหรอ
มันท้องห้องจอกจอกเลยเลยเลยนี่
เออ
สีสีมือดีแม่นมือสันวันดีวันเด็ดถีอมุตโศกโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันพัตติกสลาลา
จะหวานน้ำข้าเจ้าเจ้ล่ะขันไม่ไพ่
มานะเขา บอก
เออ
เออขันอันนี้แม่นขันแม่ไพ่ไข่ดูนี่แม่นไข่ไก่ย่องตองยิบซ้วยแม่นตองกล้วยจีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบยังสำคัญมือนี่แม่นมือวันอันสั่งก้อมือนี่แม่นมือป่าคอที่เขาหูอ่ามือนี่แม่นมือปูที่เขาทำทอนาบ้ามพ่อของดีนั้นปักสิเจ้าที่มุนมือนี่แม่นมือตุ้นหลุดควยปูอ่าหันไก่อูเจ้าตีแหลกขาเปียกขาเจ้ายางาขายอขาเจ้ายาดินเขาเปิดถิ่นเจ้ายาตื่นตกใจพอยา
มาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญจะไปย้อยก็มาอยู่แข่งกันลี่ล่าลี่ล่าขวัญจะไปอยู่หน้าก็มาอยู่ขาลี่ลอยลี่ลอย
โอ้ยเศร้าตายมาเนี่ย เจ้าสู้คนในผู้ใดนี่
มันขวัญมาฮอดแล้วขวัญเจ้าสร้างหัวงอกเอ้ย
เขาบอกเมนขวน
ลมปัดตองใบไผ่วูกวีโว
เศร้าสะกอนนาย
ลมปัดตองใบโพโวกวิเวกโจกเกียกน้ำโดนตอนป่ากั้งในเขื่อนวัก
มีหูบ่เศร้า
ห้านเล่นของจริงเลยนี่
จริงหยัง
เข้มมือบูจักล่างปอบ
บ้าเขาเป็นพอคนหมู่จักหลังมือกะหามไปเผาโลดโถเว้ย
สีกไปแดกตี
โอ้ยสิปลาแดกจังได๋บ่ได้กินปลาแดกได้ล่ะ
บ่ได้ว่าเรื่องกินว่าเรื่องสีกุน
เอ้าบ่กินสิไปสีหาสิแต่งเท่าตาตีบ
สีกเล่นซื่อๆนี่แหละคนดื้อคนมึน
เออ แม่น
สีจะนอนหลับคาตอนประแดกไปเลยเนี่ยลูกเลิกโรงเรียนมาจับมือออกจังยังยังเศร้าใส่อยู่เลยเลย
เออ
มันแม่นผู้ใดเลย
เอาเพิ่นหลงกันบัดนี้ <laughs> มาน้ำกันหลงกันละคนลาวบัดนี้
มาวางสิเนาะบัดนี้เนาะเจ้าหัวเจ้าจำข่อยบ่ได้ที่ไอ้
เป็น
ข้อยก็เจ้าสมาสิวจักกัน
เออนั่นหลงกันก็คักบัดนี้
เสร็จ
มาแต่ไสบูฮะ
เออ
แล้วมึงส่งผมมาสันจังมักข้าวปอกว่าหล่อนนี่ไหม
นั่นหลงก็คักบัดนี้
โอ้ยเท่าตาตีบเอ้ยเจ้าเป็นคนส่วนข่อยจังไหนมา
เออ
เมื่อเช้าเพิ่นว่าเอาแล้วจะฝ่าไปเสดังเสมองข่อยสิพาไปงานร้องเมืองไทยบ่เมาอย่ามาบ่หาที่แต่งบ่ไทยนั่น
มือหง มันลูกทิศสอนบอกมันนั่งปิ้งหวกอยู่มือเท่า
ว้าวปิ้งเห็นหยังหัว
ปิ้งหวกจังไหน
มันว่าลูกปลาดุกพอนะ
ว้าย
ยันยังปักพอนะ
เขาตาตีเบ้อ
โอ้ยมันโมเมน
ฮะ
ไงบอกเล่าเนี่ย
มันคนละคน
ใครหรอ
อันนี้อาวจ้อยเนี่ย
เออ
เออ
นี่ไม่จ้อยไร
จ้อยหัวงอกน่ะ
เออ
งอกไร
หัวงอกผัวอีแมวน่ะ
เฮ้ย
แมวไร
แมวรักกระบังคาเฟ่
เออนะ
โอ้ นี่ไหม
คันว่าเอาจ้อยขึ้นจังเอาหมอหนึ่งมันงุ้มไปหางคิว
อยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าผีบ้า
ยัง
ตุ้มฉี่ไม่ว่านขอโทษเนี่ย
ฟาดสมาธิใหญ่แท้
บ่ไงแค่ไหนเจ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งข่อย
<laughs> ไปหลงกัน
อ๋อ
ถอดออกสักก้อนจังท่วงยะสลวงว่าแม่นดังฮานนั่นน่ะ
เออ
สมาธิว่า
เว้าหยังแล้วบ่ไปตะพึดตะพื้อแม่นบ่
อืม
คือไว้ โอ้ยเจ้าสิอื้อไว้หลาย
ถอดแว่นตาแล้วเจ้าหัวเจ้าว่าสายเลือดเดียวกัน
สายเลียดใส่
สายเลือดฟังเวียง
เขาตัวจืดเป็นตาถิ่มกันสิเสือ
แล้วแล้วแล้วเว้ย
เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งเบิ่งต้องพิสูจน์มันเป็นน้ำแวนอีหลีบ่
อันนี้ก็บ่เสียคนนี่นี่
ข่อยเบิ่งคนใจง่ายเว้ย
เอาเบิ่ง
กล้าว่าเป็นกล้า
เฮ็ดจังได๋พ่อลุง
เฮ้ เฮ้ยคือเป็นสิเอาเบิ่งให้ข่อยเบิ่งคักๆกันเด้อ
เหลี่ยมตา มาหยังไง
ต้องพิสูจน์กัน ไว้ไว้นั่นนั่นแม่นแม่นเป็นแว่นขยายข่อยใส่เข้าในจึงพึ่งเลยน่ะบัดถอดแว่นออกหน้าป้อมป้อมคือเก่าเป็นแว่นขยายอีหลี
แม่นเป็นน้ำแว่นขยายนี่แหละคอยจำได้แล้ว
เออ
คอยใส่แว่นขยายนี่เมียคอยด่าคอยเทือนแล้ว
โพดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ได้
บ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แล้ว
เอาจะใส่งอๆบ่
บ่แล้วใส่แว่นขยายเขาในสวนพุ่น
ไปยัง
หาเก็บมาเขียบบ่บ่มจักหน่วยสองหน่วยก็น่าวะ
เออ
ปาดมาเขียบปีนี้มาสร้างแก่พร้อมกันเหมือนสวนมานั่นแท้
มันคือวางสั่น
หน่วยซัมโปมือปีกตาที่พ่อบ่มมานี่แม่
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็เก็บมาเหมือนแล้ว
เอ้ย
มาหอดเฮือนถอดแว่นตาแล้วมีแต่มาเขียบอ่อนกองเอเลียอยู่ เมียข่อยด่าข่อยทำด่าน้องมัน
สมน้ำหน้า
ถ้าเป็นข่อยเป็นเมียของบ่ได้ได้ไอ้
จะเสียจังได
กูตีนยันมันตาย
ไว้บาปยันผัว
บ่
ประเภทนี้เพิ่นบอกกล่าวดอกเมียจะได้เสียมากล้ายันผัว
แม่น อืม
อ่า
เมียข่อยแล้วสมัติกล้าเฮ็ดจังซั่น
แล้ว
เราใส่ไม้ขั้นทางเอาต้อง
โอ้ยซ้ำก็ตายมันน่ะล่ะ
มาก็ไข่ก็ตีนอยู่ตัวบ่มีนิ้วบ่มีเล็บ
แล้วเป็นจังไดล่ะ
ที่เป็นจะได้ก็ตกเฮือนแล้ว
สมน้ำหน้า
ไปจุกไปแค้นอยู่ตะล่างนาแลนาอ่อนอยู่
เออ เออ
อ่า
เฮ็ดเอาตกเฮือนแล้วแทนที่ที่มาอุ้มเฮาสั่นเสยอยู่นี่
อ่า
โอ้เสยแล้ว
ซ้ำมาน้ำแลบลิ้นปิ่นตาเสียซ้ำเอาไปมาเจ้าของได้อุ้มเจ้าของสั่นจังแล้วแม่
อืม ไหว
อุ้มเจ้าของสันจังได
หอบท้องเต้นจ้ะ
เต้นก็ว่าเต้นนี่มาเว้ย
นั่นแหละจังเศร้าจุก
เออ
พอเศร้าจุกเดี๋ยวสิย่างขึ้นเฮือนเงือกพวกกันได้รัด
โอ
โอ้สั่งผั
ข่อยมันจิล่ะ
้สร้างหลาย
ว
ก็กับปีนขึ้นหันยังน้ำหมดแล้ว
อืม
ปีนขึ้นได้แล้วสิเข้าประตูก็ปิดประตูลัดสิเข้าหน้าต่างก็ปิดหน้าต่างลัด
กูล่ะ เออ
ขึ้นเท่าราคามั่งสังกะสีลงทนแล้ว
คือไว้เงื่อนกับหัวเท่าแล้ว
มุ่งออกมาเห็นต้อง
เฮ้ยลงไปกับพ่อเขาดอก
มันสิไปรีอยู่ในคลองมันที
เขาเขาไปอยู่ที่มุงแล้ว
สีเทียมก็ได้ตัวมุงเงินเส้นอ่อนซ่อนหัวมาอย่างนั้น
จะเป็นตื่อ
มันเป็นตื้อคนมึน
มึนจังไหนเมียอยู่ใส่ผัวก็อยู่หันอยู่คนละหมองเขาก็ว่าป้ากันนั่นตัว
ซ้ำป่าล่ะผัวบ่ทานเขาบ่ฮู้ซ่าดอก
เสี่ยวมาอย่างทานข่อยใส่แก๊สแห้งหรอก
มันบ่แม่นจังซั่น ผัวบ่เวียกเอางานเขามาตั้งวงเราตื่นเช้าอุ้มไก่ตีเขาบ่สนดอก
เนี่ยคือว่า โอ้ยซุ่มน่ะมันเวียกบ่งานการบ่สั่งเที่ยวอุ้มเที่ยวไก่ตี
เออ
คนจังข่อยเบิ่งหน้าข่อยที่ล่ะ ประเภทเทศเวียกปันที่กินได้ผู้เดียวบนตัว
เออ
โอ้ดูหลาย
เมียข่อยหันบ่ดีตัวข่อยสิซื้อตัว
บ่ดีจังได
คันดีตัวเอามันสิได้อยู่ตูบตัวเราจังซี่ติ
แน่
โอ้โธ่ เวลาข่อยกินเฮ็ดข่อยตกเฮือนมันมาซอยข่อยบ่
เออ
เวลามันกินของผิด ข่อยได้มีเวลาพักผ่อนบ่
เอาจะเฮ็ดหยัง
เป็นจังได
ไล่ขาข่อยหาหมอหวานหมอยา
เออ
คำมืดปือตาไปได้ก็ใส่ข่อยไป
เออ
คันบ่ไปก็จมแปจมแปดหูบนั่นตันนี่เว้ายืดว่าย่าว่าเฮาบ่รับผิดชอบจังซั่นจังซี่เว้าตื่นสร้างคดีตายตัว
อืม อืม แล้วเจ้าไปบ่ล่ะฮะนี่
ก็ไปตัวเขาใส่
เราอย่างเงี้ย
ไปฮอดแล้วหมอยาเขาก็นอนอยู่ทงพุ่นตัวหั่นน่ะ
นำไปทงที่
มันมืดไตกันแท้ไปที่ตีนกัดกับขี้เข็บหั่น
ขี้เข็บอาตีน
อันเดียวกันนั่นละ เนี่ยเจ็บมันปวดว่าบนสิเบิ่งเขาตี
เออ
มาคิดได้ไปเป็นปัดโทปนาว่าเมียซื่อๆ
เออ
ให้มันใส่หยังก็ดอกกระเดียดแท้แต่แต่พอแต่แม่เฮาเลี้ยงมาพอใหญ่แท้ๆก็ยังบ่ได้ใส่เฮาปานนั้นเว้ย
เออ แมนจะเฮ็ดจังได๋
ใหญ่ขึ้นมาจังเห็นหน้ากันตัวว่า
เออ
นามสกุลก็คนละนามสกุลเฮาก็จะมาตูดใส่กันว่ามาอยู่นำกันนี่ตัว
เออ
ตูดก็ตูดแต่นามสกุลเฮาไปใส่ไฟเดียว
เออ
บ่อยหัวมึงใส่อีกแล้วว่ะ
ไม่เฮ็ดจังได๋ซะ
บ่ตกเป็นทาสกลับขึ้นเท่าแล้ว
เออ
บ่เอาฮอดยาเลยเลย
อ่า
อืม
หักงาไม่แหงน้ำทางละมา
เอาไปหยัง
มาตัวว่ายานแล้ว
ไปตัวเขาอีหยัง
ตัวมันโหลดปนาว่าเมียซื่อๆบนพี่น้องเขาอ่อนฟาดหัวมันหยัง
เออ
มาหอกับฝนเจียดเจียดเจียด
เออ
จะถ้ากินหลายไรเด้อวะ
เอาคือบ่ให้กินหลาย
ก็ยันเมียเคยเวีย
มันยันเมียมันตายถ้าถือกกแสงเบื่อเซ็ตเลย
ตายแล้ว
พ่อกลืนยาลงหอดท้องท้องลันโก
เออ
หัวยามโลด
ถึกยา
เออ
พ่อหิวเจ้า
คือไว้
นะ
คือว่าหิวเจ้า
เราบ่กินเขาบ่สองเดือนแล้ว
มันป่วย
จังหูเจ้าว่าผัวเจ้าของหักเจ้าของเป็นห่วงเจ้าของ
เออ เออ
จากมือนั้นมารู้สึกว่าความดีของเราดีเติบ
โอ
จนข่อยสำบายมือย่อนไป
้ เออสบายจังไหน
เฮ็ดได้เฮ็ดงานการสร้างซอยที่ว่า ย่ำเสียกับเขากับปลาสิ ลูกบ่ให้มันก็ยิกเอาแหม่
เอา
เอา
เราไปยิงให้หยัง
มันขี้ข้านเฮ็ดกับเขา
แน่
มันเสียข่อยตัวไปเฮ็ด
แน่
โอ้
ข่อยก็ฮู้ทันเกมคือกันข่อยว่าเอาลูกมาข่อยสิอุ้มไว้ดอกมีนมให้มันกินติว่า
เออ เขาว่า
ตายแล้วลูกเศร้าให้ก็ยิกอีก
เออ
อีกอีก
ตายแล้วลูกกูบ่ลูกบ่อยากกินนมก็คุ้มลูกกินลูกหากแอหากแอนอยู่
อืม
เอาเป็นจัง
ไหม
เออ
หาก
บ่หักจังไดหัวนมหลอกจังกับปอมท้ายคาก
คือเป็นจังซั่น
ป่วยมาสองเดือนแล้วน้ำก็บ่อาบ
เออ
โอ
แม่น้
แม่นแม่น
พยานลูกข่อยใจขาดข่อยก็เฝ้าเขาในครัวพุ่น
ไปยัง
เฮ็ดปนเฮ็ดแจ่วแล้วแล้วมาวางแต่ว่าเขาเพิ่นจำปั๊บเข้มเข้ม
ผู้ไหว
โอ้ตีแล้ว
เฮ็ดให้อยู่ได้กินเท่าไก่น้ำตายแล้วมื้อนี้คุ้มคิดก็มัน
อืม
ผงชูรสก็บ่จักใส่เอ๊ะมันฝ่าข่อย
จะมาบดาขึ้นจะควบเนี่ย
ข่อยว่าสิด่าอยู่อ้าปากขึ้นมันไปได้ยี่สิบพวงแล้วว่าท่านหรอก
โอ้บ่ทันเขา
ข่อยเลยถือถ้วยป่นของในครัวกะว่าสิไปใส่ป่นให้เขาใส่ผงชูรสให้เขาไ
เออ
อ่า
ปฮอดแล้วมันหันบ่มี
เอาเฮ็ดจังได๋ซะ
เออ
ก็เลยถือมาวางใส่พระเขานั่นล่ะ
อ่า
จำปั๊บแซ่บซะละนะ
โอ้โอ้มันละมักตัวเนาะ โอ้
ขนมเจ้ามักตวงสิซากูตัวแต่จะเริ่มมาอยู่ตรงกันที่แรกมันเหลือตั้งแต่ขั้นหัวล้อมเฮือนเฮือนวัน
แม่นหยังเลยนี่
ฝ่ายผู้แขน
เอามาแต่ไสล่ะ
ต้นมะพร้าวหลังสวนพุ่น
ผู้ได้ไปผูกไปหั่น
ข้าวตาไผ่แหลม
เอาสะโพกคือเสือกฟางเนาะ เออ
<laughs> โจมแขนไม่ติด
จมแขนแม่ที่เอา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 ฟังเสียงพร้อม
จงฉันจะบ้าบุญ
อุ้ยจมไปตัวถีบมึงนะ
โอ้ยบอกเอาคืนเจ้าบ่าวนี่ก็ได้
เอาเอาไปแล้วแบบนี้เอา
เจ้าบ่าวตีเนี่ย
เออนี่ละเจ้าบ่าวอ่ะ
จมตัวถีบตัวแดนโอ้ย
เล่านอนทงบ่ได้มางานจังสี่จะเทียเป็นเท่าไหร่
เออ
นับตั้งแต่มือนี้ให้ฮักให้แพงให้ทนุถนอมกันยะสหายยะสดายะสขายะสตีอายบ้านไก่เฮียนเคียงเพิ่นคันเลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่มันให้เอาลาส่งคืน
อ่า
โบราณเพิ่นว่ามุดน้ำเย็ดก้นฟู่จกหูเย็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าสิปล่อยสิดาเห็นแขกไปเทมายาสารหลังเว้าขอที่วันนานตานว่าเอาเมียบ่สู่แขกทำให้แตกพี่น้องลุงป้าบ่แก่เนื้อน
อ่า
ย่ำไรเงินได้ทองมากก็จะเที่ยวหันเที่ยวนี่เขาครับเขาบายคิดเห็นภรรยาของตู่จำไว้ขั้นอดบ่ได้คิดฮอดหมอมีใส่ใส่ถุงยางอนามัยมันจังบ่เป็นโรคเอดส์
โอ้โห
ฝ่ายเสนีเนี่ยมาจากคุกเผาผูกแขนเท้าให้เดี๋ยวห่วมน้ำนั่งผูกแขนนั่งให้ห่วมน้ำเท้าย่ำมาสองมือหนาวพนาวสียีดินดันในจอนอนลงไข่ทาเพิ่นพุทโธ ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าตะป้องเท่าสัวที่ว่างย่ามนอนด้านไหนมีหมาคันหนึ่งน้ำคันหนึ่งยาคันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้คูสุสิน ผู้เป็นอยู่ด้านดาวเรียกซื้อเทวดาปฏิมาตรวจการสุวรรณแรงเศร้าสีสีตัดตะเฝ้าง่ายเขาแท่งยังมาแรงเขานอนก่อน งาไปวันค่อยแต่เขาเต็กบ่เศร้าขึ้นหาเธอยังพอเต็กเจ้าอย่าปากพอต่อดากเจ้าอย่าทิ้ง นอนเออลือลือฟังดีดฟังเดดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าถังเฝ้าห้างเฝ้ามีเฝ้าอยู่ดีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีฮี อีทิตังปฏิตัง มาตัวแห้งมาจะเสียนี่วันจงเขียนเจ้าบ่าวที่สุด
ค่อยได้ผูกแขน ค่อยได้ผูกแขน
มันก็ดีแต่ลุงหนวด
ดีจังไหนจอย
คันลูกสาวจะแต่งงานกับหมอนี่ลูกสาวจะเป็นแม่ห้างเลย
เฮ้ยว่าก็บ่เป็นแต่งงานเขาก็ได้ผัวตัว
วีซ่า